วัยรุ่นจีนมีปัญหาการนอนมากขึ้น เหตุติดมือถือ-เครียดเรื่องเรียน สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับธนพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ หนังสือพิมพ์ไชน่าเดลีรายงานว่าประชากรกลุ่มวัยรุ่นและคนหนุ่มสาวในประเทศจีนกำลังประสบปัญหากับการนอนกันมากขึ้น ด้วยเหตุผลสำคัญมาจากความเครียดเรื่องเรียน รวมถึงการใช้สมาร์ทโฟนที่มากเกินไป ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพออกมาเรียกร้องให้ครอบครัวและสถานศึกษาให้ความสำคัญกับคุณภาพการนอนของเยาวชนมากขึ้น ด้านศาสตราจารย์ลู่หลิน นักจิตวิทยาและนักวิชาการผู้มีชื่อเสียงจากสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนกล่าวว่า โดยทั่วไปแล้วมีความเชื่อแบบผิดๆเกี่ยวกับการนอนหลับมักเกิดขึ้นกับประชากรวัยกลางคนและผู้สูงอายุ แต่ปัจจุบันมีคนหนุ่มสาวจำนวนมากขึ้นที่ประสบปัญหานอนไม่หลับ นอนผิดเวลา หรือแม้กระทั่งต้องกินยานอนหลับ นอกจากนี้นะคะ ศาสตราจารย์ลู่เปิดเผยข้อมูลว่า อาการนอนไม่หลับ ปัญหาการหายใจในระหว่างหลับ และความผิดปกติด้านการนอน ส่งผลกระทบต่อผู้ใหญ่ราว 36% และวัยรุ่นราว 26% ในจีน ดังนั้นการนอนหลับจึงมีส่วนสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการตามปกติของจิตใจและร่างกาย และการนอนไม่พออาจทำให้ความสามารถในการรับรู้ของเด็กและวัยรุ่นลดลง ซึ่งรวมถึงในด้านความจำและสมาธิ อีกทั้งยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแออีกด้วย ทั้งนี้ค่ะ แผนส่งเสริมคุณภาพและคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติระบุว่า เด็กและเยาวชนควรนอนอย่างน้อย 8 ชั่วโมงต่อวัน นับเป็นเรื่องเล็กๆที่สามารถก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ได้เช่นกันค่ะ ไม่ใช่แค่ในประเทศจีนเท่านั้นนะคะ แต่สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกวัยและทุกคนทั่วโลก ดังนั้นการนอนหลับจึงถือว่าเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ และอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจการนอนมากขึ้นค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ